Between Greece and Thailand. Let's all give it up for Angelos Giakoumis from Greece.
คู่นี้ครับวันนั้นครับ ชกกันในรูปแบบของมวยรอบครับ Four Man Tournament ครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแองเจลอส
นี่ครับ หนุ่มจากดินแดนเทพนิยายครับ
เกียคูมิสนะครับอายุยี่สิบแปด ปีครับ
แองเจลอสเกียกูมิสครับ
อย่างที่เราได้เห็นกันจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับอาวุธมวย
วัยยี่สิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ
หนักหน่วงครับ
นักรบสปาร์ตัน
และคู่ต่อสู้ของเขาครับได้เจอกันอีกแล้ว ครั้งที่สองของค่ำคืนนี้ เพชรเพชรบัญชาจากสุพรรณบุรี
ส่วนหนุ่มคนนี้ครับ มาจากสุพรรณบุรีครับแต่ไปปักหลักอยู่ที่สมุยครับ ก็สนามมวยเพชรบัญชาสมุยครับ ก็อยู่กับเสี่ยอาร์มเพชรบัญชาครับ เพชรเพชรบัญชาครับ
เกมวันนี้เป็นรอบที่สองสำหรับนักชกทั้งคู่นะครับอายุ
นี่ถือว่าเป็น
ยี่สิบเก้าปีครับสำหรับเพชรเพชรบัญชานะครับผมใจสู้เต็มพิกัดครับประสบการณ์เพียบครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะคว้าชัยชนะ
นักมวยอาวุธหนัก อีกคนครับ มี บางช่วงนี่ ชนะน็อกติดต่อกันหลายไฟท์ครับ โอ้โหส่วนสูงเท่ากันเป๊ะน้ำหนักเท่ากันเป๊ะอายุต่างกันหนึ่งปีครับเพชร ยี่สิบเก้าแองเจลอสยี่สิบแปดครับ
อ่ะส่องกระจกต่อยกันอีกหนึ่งคู่ครับ
ประสบการณ์อยู่ที่เพชร หนักแรงอยู่ที่แองเจลอสครับ
ยกการสูงๆไว้เลยนะครับเพชรเพชรบัญชาครับรู้แล้วครับว่ากำปั้นของแองเจลอสนี่ประมาทไม่ได้ เดินเข้าใส่เดินเข้าหาเลยครับแองเจลอสเกียคูมิสครับไม่กลัว
เพชรยังใจเย็นอยู่ครับ ก็ยัง หาจังหวะหาเหลี่ยมอยู่ครับ แม่
เป็นเบิ้ลแข้งขวาสองแข้งติดครับ
ดีดซ้ายขึ้นครับเพชร
โอ้โหสับขาเอาเอาเอายังไงยังไง
อ้าว แม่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  เอายาง จะแตกหรือเปล่าครับเพชร โอ้ก็ต้องกอดไว้ก่อนเลยครับ
อย่าซึมอย่าซึมครับดูแล้วใจหายครับเพชรต้องคึกคักหน่อยครับ เจอกับแองเจลอสเกียคูมิส
แม่แล้วก็ไปหัน
เอาอุ้ย
ขาข้างซ้ายเข้าเหลี่ยมขวาของแองเจลอสด้วยครับ
โอ้โหมาเร็วมาแรงครับอาวุธของแองเจลอส
โอ้ แม่ เพชรนี่ เห็นแองเจลอสเป็นหมอนข้างหรือไงครับกอดเอากอดเอาครับ
หยับซ้ายนำไปครับโอ้โหตัดลำตัวครับ
โอ้ย สวยครับ อ้าวกาบวกแล้วครับเพชร แม่ต้อง
โอ้โหถ้าถ้าบวกกันนี่แองเจลอสนี่ชอบเลยครับ
แม่ เอาละครับมาดูครับ โอ้ไม่กลัวแล้วครับเพชร เจ็บจนชินแล้วครับ
โอ้โหเจอหนึ่งสอง หวดคืนเลยครับพับในเตะซ้าย แองเจลอสนี่ทนได้เลยครับขอแค่หมัดเดียวครับขอจังๆ
แม่เพชรก็ขอหมัดเดียวเหมือนกันครับ ต้องมาดูครับว่าใครจะโดนใครก่อนนะครับ หนักทั้งคู่ครับ
แองเจลอสนี่อยู่ใน ทีมงานของภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ
ก็ในช่วงเวลานั้นครับแหมก็มีนักมวยดีๆเยอะครับภูเก็ตสิงห์มวยไทย
โอ้โหเบี่ยงพลิกครับ
นี่แหละครับ ความเก่าของเพชรเพชรบัญชาครับ อาศัยเหลี่ยมตัวครับบิดนิดเดียวเองครับ
โอ้โหขวายังไม่โดนครับ
น่ากลัวครับการออกบางของแองเจลอส
เล่นงานลำตัวบ้างอ่าเตะซ้ายดีครับเพชร ปักศอกเข้าไป โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าดูแล้วต้องกลั้นหายใจเลยครับ ไม่ทราบว่าใครจะโดนก่อนใครจะร่วงก่อนครับ ต่อยลำตัวเลยครับแองเจลอส
โอ้เพชรกับ สะบัดศอกคืนครับ
ผ่านยกแรกครับ
แหม่ยิ้มหวานให้หนึ่งทีครับเพชร ก็ ยังใกล้เคียงครับก็ยังมีโอกาสออกได้ทุกแบบทุกหน้าครับดูครับนี่เป็นการดีดแข้งซ้ายของเพชรเพชรบัญชาครับ นี่ครับโอ้โหเตะนี่ ถากศีรษะของแองเจลอสไปเลยครับ ดูครับ
เตะไปดีว่าติดนะครับ
แหมถ้าไม่มีนวมบังนี่ ไม่อยากจะคิดนะครับ ปักศอกเพชรครับ แล้วนี่ครับ จังหวะหักเหลี่ยมครับของเพชรเพชรบัญชาครับ แหมความเก่านี่ถือว่ายังใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับเพชร อ่ะยกสองครับ อ่ะเพชรชวนทะเลาะวงในแล้วครับ
โอ้ปล้ำตีครับตอนนี้เพชรกอดแน่นเลยครับ โอ้โหระวังครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับหมัดฮุก
โอ้โห
โอ้โห
อ้าวอ้าว แม
โอ้ย่แลกกันนี่เสียวครับแล้วดูครับแองเจลอสนี่หมัดแม่นกว่าครับโดนไปชุดนะครับต้องหนีครับเพชร
อ้าว
อ้าวมีฟันศอกสู้
โอ้ย เอาเอาเพชรจะสับศอกครับ ขณะที่แองเจลอสนี่โอ้ยมาเป็นพายุเลยครับ อ่ะ
อืม
พักหายใจคอหน่อยครับเพชร แม่ อุ้ยตัดลำตัวสวยครับ
โอ
อ้าว้
ยมีศอกครับเป็นยังไง
อ้าว ไม่แน่แล้วครับ
แม่งัดเอาของมีคมมาสู้เลยครับเพชรเข้าไปต่อยเอาต่างคนต่างบวกครับ โอ้ยยังไงครับ
อ้าว
โอ้โดนทั้งหมัดโดนทั้งเข่าครับเอาโดนพลิกล้มลงไปอีก
โอกาส แตกไหมครับแองเจลอส ยังเหนียวอยู่ครับ ขณะที่เพชรนั้นปลายตาขวานี่ บวมแล้วครับ
โอ้โดนเยอะครับยกนี้เพชรเพชรบัญชา ของดีจากเมืองสุพรรณครับ
อ่ะกัดฟันบวกครับเพชร
อ่ะบวกครับวงในพยายามรัดพยายามบิดพยายามตี
โอ้ยัง ยังคู่ขี้ กำกึ่งครับสูสี อ่ะ เพชร ขยับ
โอ้โหโดนขวาครับแหม
อ่ะ
ยิงฟันขาโดนครับมาร่วงสิครับแบบนี้โอ้โห
อ้าว
ช่วงจังหวะกาดหล่นครับ
มัวไปยิงฟันใส่แองเจลอสครับ เดินชิคเก้นแดนเลยครับเพชรเพชรบัญชาครับ
โอ้โหดูครับแกไปหันหน้าออกนอกเวทีครับ กรรมการก็จับเลยสิครับแบบนี้
ก็หันช้าไปหน่อยครับหันกลับมาครับ โอ้โหส่วนแองเจลอสครับ โอ้โหดีใจครับ
หล่อเลยครับวันนี้ครับแองเจลอส เกียคูมิสครับ นักชกจากกรีซ
โอ้ส่วนนี้ครับโฉมหน้าของ ผู้แพ้ครับ
ก็ใจถึงเลยครับเพชรครับแต่ว่ามันไม่ถึงใจเลยครับ ไปโดนหมัดของแองเจลอส ดูภาพช้าครับ โอ้นี่ก็งัดศอกกันไปมานะครับ ตัดลำตัวโอ้โหยังทนได้ครับ
อ้าว
นี่ยังพยายามจะแลกนะครับโดนไปก่อนชุดแรกนี่ยังมีเป๋นะครับ
และเนี่ยครับ อาศัยเหลี่ยมครับและนี่ครับจังหวะสะบัดศอกของเพชรครับ นี่ครับสองทีครับโอ้ยแองเจลอสก็มี สะดุดกึกเหมือนกันครับ ดูครับ ปักเขาให้ฮะ โอ้โหตาลอยเหมือนครับแต่จากนั้นครับ เพชรก็ยังอาศัยเหลี่ยมมวยไทยที่เก๋ากว่าครับ อ่ะนี่ครับจังหวะแยกเขี้ยวครับโดนหมัดจากนั้นครับ ไปเลยครับ โอ้โห ประมาทครับ อ่ะดูดูดีๆอีกทีครับ
หน้า หน้าถลายเลยนะครับอ่ะดูครับต่อยลำตัวแล้วก็โอ้โห แรงเจลอสก็ไวนะครับในจังหวะที่เข้าซ้ำ
นี่ครับโอ้ยมาเป็น ชิคเก้นแดนเลยครับเป็นไก่เต้นระบำเลยครับพยายาม กระตุ้นตัวเองครับแต่หันมาช้าไปครับเพชร
And your winner by way of knockout, the blue.
แล้วก็เป็นนักสู้จากแดนเทพนิยายครับแองเจลอสเกียร์คูมิสครับ คว้าชัยไปได้ครับในยกที่สองครับ Knockout ครับ